สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีลบโพสต์ที่ถูกซ่อนไว้นะครับ ซึ่งโพสต์นี้นะครับเราไม่ได้เป็นคนโพสต์เองนะครับ อาจจะถูกเพื่อนแกล้งนะครับ อันดับแรกนะครับเข้ามาที่หน้า Facebook ของเรานะครับ แล้วก็มาที่จุด3จุดนะครับ จากนั้นนะครับไปที่บันทึกกิจกรรม ต่อไปนะครับ ไปที่จัดการกิจกรรมนะครับ ก็จะมีข้างล่างขึ้นมานะครับว่าโพสต์ของคุณนะครับ คลิกเข้าไป แล้วก็เลื่อนหานะครับ หาโพสต์ที่เราไม่ได้โพสต์นะครับผมเมื่อวานอ่ะนี่ไงโพสต์นี้นะครับ คลิกเข้าไป ถ้าอยากดูก็กดที่จุด3จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ดู นี่นะครับโพสต์นี้นะครับที่โดนแกล้งเมื่อวานนะครับ ปล่อยให้ข้ามคืนมาได้ยังไง อ่ะแล้วเราก็จะกลับไปลบนะครับคลิกตรงเครื่องหมายถูกต้องข้างหน้าโพสต์นะครับ แล้วก็ย้ายไปที่ถังขยะนะครับโอเค เสร็จเรียบร้อย หลังจากที่เราลบโพสต์ไปนะครับ เราก็มาดูว่าในถังขยะมีไหมนะครับนี่นะครับ แสดงว่าเราลบโพสต์ไปแล้ว ลองเช็คดูจุด3จุดนะครับ ถ้าดูโพสต์มันก็จะให้เราดูโพสต์นะครับอันนี้กดเครื่องหมายถูกนะครับ เราจะจัดเก็บหรือกู้คืนหรือลบไปเลยถาวรนะครับ อันนี้ของนัทก็จะลบไปเลยนะครับ ต้องการลบใช่ไหม ไม่สามารถกู้คืนรายการที่คุณลบได้อ่ะเราก็ลบไปเลยครับ แบบนี้นะครับ ส่วนใครที่โดนแกล้งนะครับ หรือโดนแกล้งบ่อยๆนะครับ หรือลืม logout จากคอมพิวเตอร์ที่ทำงาน หรือเปิดมือถือทิ้งไว้นะครับ ถ้าโดนแกล้งแบบนี้ลองทำดูครับว่าจะหายไหมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ